ขันมากมาแล้ว ขันมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ที่แรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันมากมา ที่แรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ย มถวายพี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ฉันเองให้ที่ให้แต่งให้อะไร
จะได้จูบน้องให้ชื่น
ให้คาถา ไปท่องภาวนาไว้รับรองว่า
หัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
ตลอดชีวิตมีความสุขมีความเจริญมีความมั่นคง ในหน้าที่การงาน หรือว่าในชีวิตสมรสคู่ อ่า ไปประเคนให้เสร็จแล้วมานั่งนี่เลย
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย
เวลาก็แล้วยังจะผิด อ่าไม่เป็นไรกลับไปฉันเพลตามได้นะครับ มานั่งตรงนี้ เชิญบวชหน้าด้วยนี่
พี่ไม่เอาแล้วน้อง
ทำ เอาน้ำนี่แหละ เดี๋ยวลูกสองคนตั้งใจนะกรวดน้ำอธิษฐานจิตให้ดี นะ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญในชีวิตของเราทั้งสองเรียกว่าชีวิตคู่ ฉะนั้นการใช้ชีวิตคู่นั้นจะมีความสุขมีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความสบาย ก็ต้องอาศัยอิงหลักทางพระศาสนามาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตนะ ฉะนั้นก็ให้คาถาอย่างที่ว่า ให้จำและนำไปปฏิบัติ ระวังชีวิตของเธอทั้งสอง หรือทั้งญาติทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสายเจ้าสาวก็เหมือนกันให้เราคำนึงถึงหลักนี้ไว้ เข้าใจว่าเธอได้ใช้มาแล้วอย่างแน่นอนก่อนจะถึงวันนี้ ถ้าไม่ได้ใช้มาถึงวันนี้รับรองว่าพิธีการในวันนี้คงยังไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นหลักธรรมะพุทธศาสนาเรียกว่าคารวาสธรรมธรรมสำหรับ มีมีสร้อยไหม หรือมีกำไล
ยก
กำไร พอดีไหม
ครอบไว้แน่นโจกเออ โจกเออครอบไว้แน่นเดี๋ยวใจ
แขนนั้นแขนไม่ใหญ่
มันรุดจะแล้ว ครอบไว้แน่นโจกเออใจปากครอบก็ได้
อ่านี่
อันนั้นแหละ
แน่นหนามั่นคง
เอาไว้แน่นหน้ามันโกงไว้เลยครอบไว้แน่นลูกเออ
นะ อ้าวสร้อย ก้าวใกล้ๆลูกใกล้ๆเวลาสวมสร้อยต้องมองหน้าก็ด้วยอ่า
ต่อเดียวแกก็แกก็ห้ามใจมือนะ
อ่ามองหน้า อ่า ประนมมือลูกประนมมือเออ
ไหวหน้าไหวหน้าแล้วก็ลูกใจปากครบเลย
อ่า มองหน้าหน่อย
โจกก้มก้มไปครบ เออ นั่นแหละ เออนั่นแหละด้วย
เออ
นั่นแหละ ไม่เป็นเลยไปไม่ใช่ละ
เออนั้นส่วนมีอะไรนี่อ่าเรามอบว่าเจ้าบ่าวก็สวมให้ก็เลย อ่าจับผ้าไว้ลูกจับผ้าไว้ อ่าอ่า แล้วมันเป็นเงินสินสอดทองมั่นใช่ไหม มอบให้คุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวอ่าสองเจ้าบ่าวนะเจ้าบ่าวมีเครื่องนี้ด้วยไหมผ้านะ อ่าไว้ทีหนึ่งลูกเออถือว่าทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจ นะ สินสอดทองมั่นเรียบร้อยนะโยมนะทั้งสองฝ่ายนะ
มีเงินนี้ด้วยสินสอดทองมั่นมอบให้คุณพ่อคุณแม่
อ่า นั่นอยู่ในนั้นนั่นอยู่ในห่อนั้นใช่ไหม
อ่าไว้ทีหนึ่งลูกเออถือว่าทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจ นะ
อ่าแต่ทำเลย
สินสอดทองมั่นเรียบร้อยนะโยมนะทั้งสองฝ่ายนะ
ขยับมานี่หน่อย อ่าสินสอดทองมั่นนั้นนะคุณแม่ก็ได้แบกเข้าห้องเลยเก็บใส่เซฟไว้ก่อน นะ ใส่เซฟไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
อ่า
อ่าแบกแล้วเดินเซนิดๆเดียวนะ อ่า ทีละถุงก็จับกลับนั่นมาใส่ในบาตร อ่านะโม นะ จับด้วยกันจับด้วยกันอ่าใส่ใส่บาตรนั้นใส่ในบาตร อ่าใส่ในบาตรอ้าว อ่าเป็นชุดๆนะลูก มุนินโท ตันเต ชะสะ ยะเม กาเมสมิจฉาจาราเวรมณีสิกขา นังพุทโธ ภะคะวะติสวะ โต ภะ อะระหิโยอนุตตรังปุญญาใครเป็นช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อย เตรียมไว้พร้อมแล้ว สามทัพพีก่อนสามทัพพีก่อนทิเลสา โยยิตาสาภาราติ รัมปนานิ ยังวิหายมติสัจจกวาตะเกตุวะภวตุเตจยมังคลานิ กา ติติพุทธเกนะตุตา ยานังนันทิวันตโน เอ โต ภะโมตติสุนัข ตังสุมังคลังสุภาภามุโตจะสุยิตังพระมจาริสุปตะกินังกายกรรมังวา กัน ปันตามิสัพพโส
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหาร
เราทำเลยถึงหลักนี้ไว้
พี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักศักดิ์ชาย
เข้าใจว่าเธอได้ใช้มาแล้วอย่างแน่นอนก่อนจะถึงวันนี้
เรื่องพานี
ถ้าไม่ได้ใช้มาถึงวันนี้รับรองว่าพิธีการในวันนี้คงจะไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นหลักธรรมะพุทธศาสนาเรียกว่าคารวะธรรมธรรมสำหรับคารวะผู้ครองเรือน คือขันติคือความอดทนความอดกลั้น ประการที่สองคือสัจจะคือความจริงใจซึ่งกันและกัน ประการที่สามคือธรรมะคือการข่มอารมณ์ อาจจะมีเรียกว่าโบราณลิ้นกับฟันอาจจะทะเลาะกันบ้างแต่เราก็ใช้ธรรมะข่มไว้
สามที่นะครับ กล่าวกระผู้ อุปการีนะบุปการีทั้งสองฝ่ายนะครับ เอานะ อ่าได้ได้ให้พ่อรู้นะครับ อ่า อย่าไปต่ออยู่ถึงมื่นกันนะแต่ว่าส่วนมากอายุยืนหมื่นปี หมื่นปีจังกับมันนี่เรา เวลาไหวพ่อ ครับ อ่า อย่าได้กัน ไหม อ่าเราไปนะครับนี่แม่แต้วแม่แต้วแม่แต้วให้ทองสิบบาทสิบบาท
ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชาย
เอาไปที่ ให้ทองเส้นหนึ่งตังสิบบาท เออ นี่นี่เป็น น้ำใจของแม่นะครับแม่ก้อนที่มาอยู่ ใช้งานว่าครัวเรือนนะครับ
เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง
ครบแล้วแต่ว่าครบไหมไอ้เนี่ยก็จะว่าครบนะที่ครบ
เรื่องพานี พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมัน
ครับ อันนี้ ไว้ จะเล่านะครับขอบคุณ
สูแก่ใจ
คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองนะครับ
พี่เป็นชายชาตร
ให้ป้อนลูกเรียบร้อยพร้อมกับทองหนึ่งแสนนะครับ
ี ควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย
ต่อไปไหว้ คุณพ่อไหว้จะเบ้านะครับคุณพ่อพิจารคำคงนะคุณแม่ตอบไว้คำคงนะครับ
รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอม
ให้ป้อนลูกนะครับอันบุญปลากันท่านบุญนะโอเคพ่ออยู่ให้
ถวายพี่พกเงินมาลายหมื่น
ให้ไม่ไงต้องไปให้เนื้อเป็นหมื่นปีรู้
เพื่อมาให้สาวชื่นใส่ตู้เซฟไว้
เราตายอยู่ไม่ไกลหมื่นปี ร้อยเลยเขา ชอบไปน้ำพ่อไปเลย
บอกกับพี่สินวลน้อง
ครับอันนี้ก็ ตามอัธยาศัยนะครับเราไปให้พ่อลูกหลาน
ประตูทองน้องอยู่ทางไหน
นะครับ มันอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของไก่ของเขา
จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่
นะครับให้พ่อลูกหลาน กับนี่คุณพ่อ วิสารกับคุณแม่ทองใบ
จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
คุณแม่เขาข้องเทียนเองง่ายครับลูกพายลูกพายแล้วตอนนี้ก็เรียกลูกพาย
จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ
ครับ
ให้สมกับที่ได้ยก
ครับ ครับลูกพายแล้วแล้วลูกพายแล้วลูกพายแล้วครับนี่เราเป็นเราเป็นพายเลยเป็นเป็นลูกเลยเป็นลูก ลูกพายแล้ว ลองเทวนะครับ ลุงเล็กบาจิตนะครับบ่อยพรนะลุงป้ากับนารุ่นก็เลยนารุ่นลุงรุ่นนะครับลุงรุ่นป้าไป ในตลาดเดียวก็ได้เรียกลุงเลยนะก็ปลากระโดดได้ถือว่าน้อยแสดงความยินดี ในทุกคนทุกคนนะครับเราจะสร้างก็ ล้างน้ำพระพุทธบุญนะพ่อนะพระพุทธบุญก็คือน้ำที่น้ำพุทธแต่เนี้ยนะครับน้ำพุทธที่ปลาปลาเราครับครับการดับไฟก็เป็นการใช้พื้นที่ตอนนี้นะครับตอนนี้นะ แล้วก็ล้างน้ำพระพุทธบุญให้กับ ผู้ว่าเต้าตุกแทงที่ต้นคำสั่งครับอ่าอ่าตอนนี้เพิ่มอะไรอย่างเดียวก่อนเมื่อกี้ เพิ่มอะไรท่านก็ไปรับแจ้งก่อนนะ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเราไอ้กูบ่าวเต้าไปพบเกิดจากไฟกระเป๋า วันนี้มีภารกิจเราดีครับก่อนก็เดี๋ยวพบกูบ่าวเต้ากันก่อน เราก่อนกันเดี๋ยวครับ อาจารย์คุณพ่อแม่มาอวยพรให้ร่างกับร่างนารุมสมบูรณ์ ตอนผูกแม่กันน่ะ ไม่แต่ท่วมมาแล้วครับทีนี้ วายนี้นะได้ทำปีนะ ครับคุณพ่อนะครับ ไปพ่อได้รู้นะครับไปรู้ว่าพ่อหรือว่าไปฟังกันนะเอียด นะครับคุณพ่อโลกพ้น คุณไปแล้วตอนนี้ได้รับสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกคน นะครับในครอบครัวครับครับขอบคุณครับขอโทษคุณแหวน ทุกท่านนะครับต่อไปคุณพ่อ ว่าจะเบานะครับคุณพ่อจะเบา ครับคุณแม่จะเบานะครับ กรวดน้ำให้กับลูกทั้งสอง แต่สมาชิกเพิ่มขึ้นมาในครอบครัวอีกคนต่อไปก็จะไปเพิ่มไปเรื่อยๆเป็นล้านเป็นเล่นเป็นล้นนะครับอันนี้เป็นประเพณี นะครับเดินกับแค่พวกนี้ครับคุณมีโลพล นะครับเป็นโลพลทองนอก อ๋อนี่พ้นนี่พ้นนะครับ คนเหมือนกันแล้ว นะครับ เป็นกันเป็นพ่อ นะครับ ก็เป็นดีที่เราเราที่กันนี้เราจะไปกินร้านนะครับเราจะไปกิน น้ำ ล้างอะไรกันล้างน้ำพระพุทธมนต์ให้กับครูบาสาว ครับอันนี้คนพีนิยมนะครับเดินทางมาจากเป็น อาเลยนะ ลูกเอ๋ย เออผมทำไปเลยทุกกว่า นะลูกนะ เออลูกลูกลูกทำไปทุก อันนี้ อันนี้เรารุ่นนะครับ พันตำรวจโทเอกไหมพันตำรวจโท จรูนนะครับกับทัน นะครับ ครับเราจะเพียนครับแปดสิบสามนะครับคนหน้า การดำเนินเดี๋ยวเราตันด้วยครับฟางดาบานอยู่ ครับตอนนี้เส้นนะครับเส้นสุดท้ายเลยนะครับ มาแล้วเรามาล้างน้ำนะครับ พอเรากำลังกันท่านพิธีนะครับท่านพิธี ผมว่าเช้าจะเกิดอะไรทางอาหาร แต่คงไม่เป็นลมแล้วแต่เอาแต่เศร้าตัวเล็กนะตัวเล็กก็จะเศร้านะ ครับครับเส้นเลยครับเส้นเส้นสุดท้ายเลยครับ ใครที่จะไม่กำลังเส้นเลย เดี๋ยวผมมาล้างด้วยนะ ครับครับเส้นเลยนะครับเส้นเลยใครที่ยังไม่ได้รับรับสั่งนะครับ
ที่ได้ยกขันหมากมา
รับไม่นะ
ทีแรกที่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ก็รับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานี
อ๋อใช่ครับพี่
พี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ
ต้องไปนะมันต้องคนเนอะ เราแต่ถ้าคนจะทำทีไม่ไม่ทัน เราบอกว่าอยู่กินนี่เร็ว
ที่เป็นชายชาตรี
นะครับ ว่า
ควรหรือยังขยี้ประเพณีของไทย
เปิดพรอนุญาตนะครับอนุญาตนะครับกะเพรานะครับ คุณมาป้าผู้พีอาจารย์รักกะเพรา
รักน้อง ต้องมาขอแต่ง
เรียนสูงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้
เดี๋ยวจบ วันตั้งนะครับ กับนี้วันนี้มีภารกิจรอนะเพราะนะ เล่นได้ไอ้เพียง
บอกกับพี่
วันนี้แหละที่ที่นะ
สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน
เราสู้แล้ว จะเป็นความด้วย ที่
อายุเย็นเป็น
ท่านมากมานะครับถือท่านมากมารับไปด้วยนะครับมารับไปด้วย